สวัสดีครับพี่น้อง พ้อครับ ช่องดลภูดลคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดครับ มากับพี่บี้กับครูอ็อฟนะครับมื้อนี้ ก็ได้เข้าป่ามาแล้วครับ มาหาทางเก่าครับ ทางที่เคยหาซุมื้อครับ เมื่อกี้พบเขากำลังออกป่าไปครับ ย่างสวนกันครับผมสามคนครับ ก็มาเบิ่งฮอยเก่าหม่นพู้นพี่น้อง ก็มาเห็นเห็ดฮอยหนึ่งอยู่ในป่าครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ ว่าสิหมานบ่ครับ ไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พ้อเห็ดอยู่ใต้พู้นในอุ้มไม้ ให้ครูอ็อฟหม่นป่าทางนั้นครับ ครูอ็อฟกับพี่บี้มานำกันครับ มื้อนี้มาสามคนครับ เมื่อคืนผมมาผู้เดียวฝนตกค่ำ เดี๋ยวพาครูอ็อฟมาอีกครับมื้อนี้ ไปลุ้นนำกันครับว่าสิพ้อเห็ดหลายบ่นะครับ ไปครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็มาเห็นให้ครูอ็อฟเข้าไปทางพุ้น ทางนี้ก็มีอยู่สามสี่ดอกครับ เบิ่ง เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกตูมมันครับ สี่ดอก ไปเก็บออกมาครับ มันอยู่ในอุ้มหนามครับ พู้น ครูอ็อฟหม่นป่า นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ พ้ออยู่ครับ ว่าจะสิบ่พ้อ พ้อฮอยเก่าแล้วครับ นี่ครับ ครูอ็อฟโพโลพิเลมาแล้วครับ ดอกหนึ่งอะ มากับครูอ็อฟสิหมานบ่ครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งนำกันมื้อนี้ ครูอ็อฟบ่มาสองมื้อได้เห็ดอยู่ มื้อนี้ครูอ็อฟมาสิเป็นจั่งใดครับ
เหมือนที่เรา
ได้อยู่ครับ พอได้กินไป หาเบิ่งแถวนี้แหละ ให้ครูอ็อฟเก็บไปครับ มันอยู่นำอุ้มไม้เนาะ นี่ครับพี่น้อง เอาพ้อฮอยเก่าเขาเอาครับ กำลังขึ้นใหม่ครับ มีอยู่นี่สี่ห้าดอก เห็ดฮอยเขาเอาแล้วครับ ครับ แต่จะเห็ดฮอยเก่าครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวหาเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่ เห็ดหมู่ใหม่บ่ทันเห็น นี่ครับพี่น้อง ยังเจอพี่บี้พ้อเห็ดแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มได้แล้ว มันออกอยู่ครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้โห นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ล่ะ นี่ ดอกเห็ดบ่ครับนะ โอ้ ครับ ครับ กำลังขึ้น พี่บี้เก็บแล้วครับ เก็บเลย เก็บเลย ว่าแต่สิบ่พ้อ มันย่านบ่พ้อเห็ด ครับ พ้อบ่ หามุงมัน นี่แหละแถวต้นบักเหลี่ยม หาโลด มันก็ออกบริเวณเก่านี่นะ เคยออกแถวนี้ ว่าแต่สิบ่พ้อเห็ดขึ้นเนาะ ไปครับ เดี๋ยวให้พี่บี้เก็บอยู่นี่ เขาก็หาใหม่ นี่ครับพี่น้อง ครูอ็อฟก็พ้อกันครับ นั่งหมุนอยู่ผู้เดียวอยู่ ผมบ่ได้เก็บเห็ดดอก ผมย่างถ่าย ใช่ล่ะ
บานครับ
โอ้ย บานหมดเลยตัวนี้ ไหนดูดิ โชว์หน่อย เอา หมานหมานครับ ได้กันทุกคน ทุกผู้ทุกคน จะหมานไปอีกอยู่ ไปครับ หาเก็บเห็ดของเขาแนว ถ่ายแต่คลิปบ่ได้เห็นของเขาดอก <laughs> โอเคเนาะ พอแล้วครับ ใต้ใบไม้ครับ โอ้ ใบไม้มันหนาครับ พวกเน่ากับเน่าลุยครับ ถ้าบ่บานก็บ่เห็นครับ ลักษณะนี้ บ่บานบ่เห็นครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวอยากเก็บกันครับ อ๋อ ผักหยกครับพี่น้อง นี่ครับ พี่บี้เห็นหมู่หนึ่งครับ แต่กำลังงามๆ เลยครับ ไฟบ่แจ้ง เลาะเก่าแล้วครับ ย่างออกทางใหม่ก็บ่พ้อเห็ดดอก ได้ผู้ละหน่วย เซาเมื่อยครับ สักครู่ เดี๋ยวเดินทางต่อ จารย์อ๊อฟเบิดแฮงแล้วครับ เริ่มจะเบิดฤทธิ์แล้ว ต้องไปเติมซะแล้ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลุยต่อ โอเคครับ พ้อเห็ดบานนะครับ มันถืกฝนครับ โรยแล้วล่ะ คือสิไวดีนะครับพี่น้อง นี่ เห็ดบ่ค่อยเห็นแล้วครับ นี่ โอ้ มันสิล้างได้บ่นี่ เอา เก็บเบิ่งครับ ล้างไว้แกงได้บ่ จะเห็ดโรยๆ ไปแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้พ้อเห็ดหมู่ใหม่บ่ครับมื้อนี้ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวหาไปนำกันเรื่อยๆ เลยครับ โอเคพี่น้อง มาเห็นฮอยเก่าครับ ฮอยเก่าพี่บี้เอาไปเมื่อกี้นี่ โอ้ เลยวนมาหาอีกครับพี่น้อง กำลังโผล่ครับ น้อยๆ หนึ่ง หัวจรวดครับ เดี๋ยวจัดการเลยครับ หาไปเรื่อยๆ ครับ มดยังหลาย เอาครับพี่น้อง ย่างวนมาเบิ่งฮอยเก่าที่เอาเมื่อคืนนี่ครับ ก็พอมีครับ พอออก พอได้เก็บครับผม โอ้ครับ อีกสองดอก เห็ดจะไว้แล้วครับพี่น้อง บ่ค่อยเห็นแล้วครับ เอาหา หม่องนี้มันผมเก็บผู้เดียวเมื่อวานนี้ครับ หมู่หนึ่ง ปวดขาแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวตา นี่ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ ก็บ่หลายครับ มันจะวายแล้วครับ กับปัวสองคนครับ พี่บีกลับบ้านแล้วครับ พี่บีได้หลายกว่าหมู่ครับ พี่บีได้หมู่หนึ่งครับ เห็ดมันวายแล้วครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดอยู่บ้านพักครับ สำหรับการหาเห็ดมื้อนี้ก็พาครูอ็อฟไปอีกก็คือเก่าแล้วครับผม <laughs> มามื้อบ่หมานครับ แต่ก็พอได้แกงอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาให้ครูอ็อฟไปแกงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ช่องดลภูวดลนะครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม ช่วงนี้ก็หาเห็ด เห็ดบ้านเฮาก็เริ่มวายแล้วครับ สงสัยจะได้ไปหาทางอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ